ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร มาเลาะตลาดเช้าเซโน เออว่าไหม
ซื้อแล้วก็จะใช้เออ
โอ้
ใช้แล้วพองานให้เจ้าเลย
เฮ็ดดีเนาะปลาหยังนี่
แล้วก็ซื้อทุกอย่างแล้วไปซื้อกอง
ขายจังไดตัวนี้ แม่ค้า ขายพวงละเท่าใดนี่
นี่หา
ปลาหยังเนี่ย
ป้าป่า
โอ้
ตัวนี้ละเจ้าสามขวด
อันนี้ปลาหยังนี่
ป้าป่า
ปลาเคิงปลาข้างบ่
ปลาเคิง
ปลาเคิง
ตัวนี้หา
โอ้ เป็นตัวเป็นสีปลาข้าง โอ้ งามเนาะเท่าเนาะ ของแล้วเท่าใดล่ะนี่ โอ้10,000มีทั้งปลามีทั้ง นี่ เลาะตลาดเซโปนเช้า เลาะตลาด ขายยังไงเนี่ย ฮะ กบขายยังไงพวงละเท่าไหร่ 10,000 40 หอยแป้งอยู่ตัวนี้
แพงเลย
ไปใส่เบ็ดใส่เอาบ่
เออใส่แพงนะการ
ไปก้านเนาะ เนี่ยคือ ปลาโอ้หมานเนาะฮะหาเองได้บ่
ได้
หาเองบ่
บ่ซื้อ
ซื้อมาคือกัน
เออ
โอ้หลาย
ตามผักเอง ผักเองมันซื้อมา
บรรยากาศ เช้าตลาดเซโปน ผู้สาว โอ้ สบายดี
สบายดี
ขายอย่างหนึ่ง
ขายผัก
มา ผักอย่างผักเสริมผัก
แมนผักซื้อผักผลไม้
โหระพา
เจ้าของบอกโล โลโลสาวค่ะ เฮ้ยขายมาทดินไปเด้ ขายมาทดิน โลสาวโลสาวพันบอก
ปลูกเองบ่นี่
แม่นปลูกเอง
หนูบ้านอยู่ไสนี่
บ้านอยู่ไหน
บ่ซื้อหยังนี่
ชื่อตุ้น
สาวตุน จักปีแล้วนี่
18 ปี
โอ้ เก่งเนาะ สบายดี
สบายดีเด้อ
โอ้มื้อนี้มาพ้อไอ้นางเอกดังช่องยูทูบเบอร์ดังน้องตุน
โดย
น้องตุนบ้านวังคูน เมืองเซโปนเนาะ โอ้มื้อนี้เพิ่นมาขายของ ได้มีหยังขายแน่นี่
ผักเสริม
ผักเสริม
โหระพา
โหระพาโอ้ขยันเนาะปลูกเองอยู่บ้านนี่บ่
แม่นปลูกเองเพราะว่ามีสวน
มาขายซุมื้ออยู่บ่นี่
บ่โดดๆจะมาขาย
โอ้ เอารถหยังมาล่ะนี่
เอารถจักร
รถจักรน่ะบ่คันใดที่ว่าไอ้เพิ่นซื้อให้น่ะบ่
คันสีฟ้า
ทางไปยากบ่
แม่ก็ยาก
เออ เดี๋ยวจะซื้อซอยดอก
โดย
เออแต่บ่ฮู้เฉพาะหน้าคุ้นๆเด้นี่นะ เอาไปเคยพ้ออยู่ไสเนาะแต่กี้ก็เบิ่งช่อง บ่าวเตียงบ่อยอยู่
โดย
โอ้ ที่ว่าน้องชายไอ้ห้อยเหรียญลอหาน่ะบ่
แม่น
แต่ผู้นี้เนาะ เพิ่นก็มาขายตลาดทุกเช้าครับ ขยันครับ ตลาดเช้าเซโปน เมือง เซโปนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว มอบแผ่นในยันต์หลวงปู่มหาศิลาครับตะกรุดให้ น้องตุนครับ เอาไปเลยเด้อ
โดยขอบใจเลยนะ
ขอบใจเป็นยังบ่ขอบใจ ขอบใจนำ
คนละอัน
เออ
เอาคนไหนยังมาได้ สาวคนสวยมา จ้า
เบิดแล้วบ่
เหลือสามอันคนละอัน
เอาไปพูดตามมาเอาไป
คนไหนยังบ่ได้มาเอา แจกเด็กนักเรียน เลิกเรียนพอดี ได้กันทั่วหน้า
ครบดีๆพูดดีบ่ได้มาเอาเนี่ย เอาเบิร์ดพอดีบาเลยไปบ๊ายบาย
แถมมา
เอาเดี๋ยว
แวะซื้อกล้วยครับ70,000 หวีหนึ่ง
ธรรมชาติได้นี่กล้วยตัวนี้ธรรมชาติได้
ไอ้เครือหนึ่งบอกว่าได้ฉีดยาอย่างเนาะเอาใส่รถเปิดนะ
ธรรมชาติได้มาจากภูเลย
เปิดนะครับ
มาจากภูเลย
เครือละ70,000นะครับเครือบักใหญ่หนึ่ง มาอุดหนุนเพื่อนเด้อ มาซื้อกล้วยบ้านสางเมืองน้องนะครับที่
จ้า จ้า
เครือละ100 บาทได้บักหลายหนึ่ง
จ้า เพื่อละ100 บาทอย่างงามเลย
ครับ พูดอะ
จ้า
บักหลายหนึ่ง
เดือนละ100
ถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้นี่แห้ง โลหนึ่ง
ถูก